ค่ะสิ่งที่เราอยากจะบรรลุนะคะก็คือสามารถทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยใช้ชีวิตอย่างปกติอยู่ได้แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะคะ
จุดเด่นของศูนย์มะเร็งฮอไรซันคือ ทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่พร้อมทำงานร่วมกันเป็นสาขาวิชาชีพ
เรามีวิสัยทัศน์ของศูนย์ Horizon การดูแลรักษานะครับครบทั้ง Continuum of Care นะครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในการรักษาคนไข้1คนเนี่ยเราใช้หมอหลายสาขามาก ในการทำ tumor board แต่ละครั้ง เรามีแพทย์แล้วก็ทีมเนี่ยเข้าร่วมมากกว่า 30 ท่านนะครับ
ถ้าเรารู้ว่าการกลายพันธุ์ของคนนี้ทำให้เกิดมะเร็งด้วยกลไกแบบนี้ เราจะมียาไหมที่จะไปจัดการกับเฉพาะตรงนั้นเลยนะครับ และโดนเฉพาะเซลล์ที่มันเสียอยู่ตรงนั้นเลยเขาเรียกความแม่นยำเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะมะเร็งที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างดีมากนะครับ เราใช้ยากระตุ้นภูมิคุ้มกันในการรักษาคือใช้ภูมิเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ หรือบางทีเราก็เอาทุกอย่างมารวมกันก็ทำให้การประสิทธิภาพได้ดีขึ้น
เราก็จะวางแผนการรักษาเนี่ยเหมือน tailor-made ให้แต่ละรายไปนะครับ เราพยายามทำให้คนไข้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องแม่นยำปราศจากผลข้างเคียงให้มากที่สุด
การให้ยาที่เราเนี่ยก็จะทำให้ได้โอกาสที่จะเกิด PCR หรือว่าเซลล์มะเร็งตายหมดก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยสูงกว่า benchmark ทั้งสิ้นนะครับ
นอกจาก multidisciplinary tumor board แล้วเนี่ยเรายังมี palliative care tumor board ด้วยนะคะเพื่อหาวิธีแนวทางที่ดีที่สุดที่จะดูแลผู้ป่วยค่ะ